สวัสดีตอนเย็นครับผม 176 วันแล้ว มาดูว่าวันนี้จะได้ไข่กี่ฟองครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 โอเคครับผม เช้า เอ้ย ตอนเย็นแล้ว วันนี้ได้ 53 ฟองครับผม โอเคครับ ไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่พรุ่งนี้ครับผม บ๊ายบาย